สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการชุมชนคนเกษตร โดยสำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงเพื่อการเกษตร AM 1386 แห่งนี้ พบกับดิฉันดาวเรืองทองเชียวมาพร้อมคุณธนวัฒน์บุญอนันต์ค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับและก็สามารถพบกับเราทั้ง2คนนะครับได้เป็นประจำในทุกเช้าวันศุกร์ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับและสำหรับข่าวแรกที่เรานำมาฝากทุกท่านกันในวันนี้นะครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จัดกิจกรรมรณรงค์การบริโภคผลไม้คุณภาพภาคตะวันออกในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีครับพร้อมกับวางแนวทางการจัดการผลไม้ภาคตะวันออกเพื่อกระจายผลผลิตสู่ตลาดภายในประเทศด้วยกลไกสหกรณ์ครับสำหรับนโยบายการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตยกระดับคุณภาพมาตรฐานสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าเกษตรครับเป็นสิ่งที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับได้ส่งเสริมให้เกิดการเชื่อมโยงสินค้าระหว่างเกษตรกรผู้ผลิตผู้ขายผ่านกลไกสหกรณ์ในการขับเคลื่อนส่งเสริมให้สหกรณ์นั้นมีบทบาทในการจัดการผลผลิตครับจัดการการตลาดให้กับผลผลิตของสมาชิกอย่างมีคุณภาพและส่งเสริมให้สถาบันเกษตรกรนั้นเป็นแหล่งรวบรวมผลผลิตให้สินค้าเกษตรมีตลาดรองรับที่แน่นอนครับได้ราคาที่เป็นธรรมตลอดจนรณรงค์ให้ประชาชนนั้นบริโภคผลไม้คุณภาพนะครับเพื่อเป็นการกระจายสินค้าสู่ตลาดภายในครับโดยสนับสนุนเงินกองทุนพัฒนาสหกรณ์เพื่อดำเนินธุรกิจรวบรวมผลผลิตครับธุรกิจการจัดหาสินค้ามาจำหน่ายซึ่งผลจากการสนับสนุนดังกล่าวนะครับสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรทั้งหมด53แห่งในจังหวัดจันทบุรีตั้งแต่ปี 2562 จนถึงณปัจจุบันนะครับมีวงเงินกู้ยืมมากกว่า270ล้านบาทครับก่อให้เกิดประโยชน์ในการขับเคลื่อนระบบเศรษฐกิจฐานรากให้กับสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรครับโดยมีเกษตรกรและสมาชิกในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีมากกว่า 7,600 รายนะครับที่ได้รับประโยชน์จากเงินกองทุนแห่งนี้ครับ
ใช่ค่ะสำหรับจังหวัดจันทบุรีเป็นจังหวัดที่มีศักยภาพในการผลิตผลไม้คุณภาพ มีสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรที่ดำเนินธุรกิจรวบรวมผลผลิตได้แก่ทุเรียน มังคุด เงาะ ลองกอง สละ และลำไย โดยในปีที่ผ่านมาสหกรณ์สามารถรวบรวมและกระจายผลผลิตไปยังตลาดปลายทางทั้งในและต่างประเทศ รวมถึงห้างโมเดิร์นเทรดและเครือข่ายสหกรณ์ผู้บริโภคในประเทศรวมปริมาณกว่า 6,800 ตัน ดังนั้นกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมวิชาการเกษตรจึงได้ดำเนินการส่งเสริมการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดีให้กับเกษตรกรสมาชิกในจังหวัดจันทบุรีเพื่อผลิตสินค้าเกษตรให้มีคุณภาพดีและปลอดภัยต่อเกษตรกรผู้บริโภคทำให้มีโอกาสทางตลาดที่เพิ่มขึ้นสามารถส่งออกได้อย่างถูกต้องตามกระบวนการอีกทั้งยังได้เพิ่มความเข้มข้นโดยเปิดอบรมโครงการฝึกอบรมแรงงานเทคนิคการตัดและคัดแยกผลทุเรียนเบื้องต้นให้กับนักตัดเพื่อนำความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นเนื่องจากจังหวัดจันทบุรีถือว่าเป็นจังหวัดที่ส่งออกผลไม้เป็นอันดับต้นๆของประเทศและมีพื้นที่เพาะปลูกผลไม้มากกว่า 800,000 ไร่สร้างรายได้กว่า 77 ล้านบาทต่อปีค่ะ
นอกจากนี้นะครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ยังได้สนับสนุนเงินกองทุนดอกเบี้ยต่ำครับให้กับผู้แทนสหกรณ์รวม 5 แห่งวงเงินมากกว่า 11 ล้านบาทนะครับเพื่อบริหารจัดการธุรกิจรวบรวมผลไม้ให้กับสถาบันเกษตรกรในปีการผลิต 2566 นี้นะครับรวมไปถึงสร้างการรับรู้ให้แก่เกษตรกรครับได้เข้าใจถึงนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นโยบายของกรมส่งเสริมสหกรณ์ในการดำเนินธุรกิจสหกรณ์อย่างเข้มแข็งต่อไปครับ
ค่ะและสำหรับข่าวต่อมาค่ะกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ดำเนินการประชุมคณะกรรมการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมครั้งที่ 1 ปี 2566 โดยมีวาระสำคัญในการอนุมัติโครงการและใช้เงินกองทุนการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมเป็นค่าใช้จ่ายในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านแหล่งน้ำภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีตั้งแต่ปี 2561 ถึงปี 2580 ยุทธศาสตร์ที่ 5 ตลอดจนรายงานผลการปฏิบัติงานตามกรอบหลักเกณฑ์การประเมินผลการดำเนินงานกองทุนปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมประจำบัญชี 2565 ไตรมาสที่ 2 ค่ะ
ใช่ครับและจากการประชุมในครั้งนี้นะครับสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือสปก.นะครับได้เสนอขออนุมัติโครงการและใช้เงินกองทุนการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมครับเป็นค่าใช้จ่ายดังนี้ครับคือ 1 ครับโครงการขุดบ่อบาดาลเพื่อการเกษตรในเขตปฏิรูปที่ดินระยะที่ 1 ปีงบประมาณ 2566 ครับพื้นที่ปฏิรูปที่ดินมากกว่า 20 จังหวัดนะครับรวม 53 แห่งจำนวนเงินทั้งสิ้นมากกว่า 19 ล้านบาทครับโดยใช้เงินจากแผนการใช้จ่ายกองทุนการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมรายจ่ายขาดโครงการพัฒนาศักยภาพพื้นที่และการผลิตวงเงิน
ค่ะ
380 ล้านบาทครับเพื่อช่วยในการบรรเทาปัญหาภัยแล้งเนื่องจากปริมาณน้ำในแหล่งน้ำธรรมชาติและปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำที่ใช้ในกิจกรรมต่างๆนั้นลดน้อยลงครับส่งผลให้เกษตรกรครับขาดแคลนน้ำเพื่อใช้ในภาคการเกษตรในช่วงฤดูแล้งครับสำหรับโครงการที่2นะครับคือโครงการฝายชะลอน้ำแบบชั่วคราวครับสำหรับการเพิ่มประสิทธิภาพของแหล่งน้ำในเขตปฏิรูปที่ดินปีงบประมาณ 2566 จำนวน 195 แห่งครับครอบคลุมเขตปฏิรูปที่ดิน 27 จังหวัดจำนวนเงินรวมมากกว่า 12 ล้านบาทครับเพื่อต้องการให้เกิดการสะสมความชื้นในพื้นที่สามารถเก็บสะสมน้ำได้มากขึ้นครับทำให้เกิดประโยชน์และช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของเกษตรกรจากกรณีวิกฤตภัยแล้งครับและมีแหล่งน้ำในการอุปโภคบริโภคและการเกษตรอย่างเพียงพอครับ
สำหรับการอนุมัติโครงการและใช้เงินกองทุนการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมในครั้งนี้เป็นการตอบโจทย์ภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี ยุทธศาสตร์ที่ 5 ด้านการสร้างการเติบโตบนคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ประเด็นที่ 5 พัฒนาความมั่นคงน้ำ โดยสปก.ได้มีส่วนร่วมในการจัดทำแผนแม่บทการพัฒนาแหล่งน้ำและระบบกระจายน้ำในเขตปฏิรูปที่ดินที่มีความจำเป็นต่อการพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อนำมาใช้ประโยชน์บรรเทาสภาพปัญหาภัยแล้งของพี่น้องเกษตรกรและเป็นกรอบแนวทางในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติในเขตปฏิรูปที่ดินให้มีความยั่งยืน นอกจากนี้การดำเนินงานภายใต้ยุทธศาสตร์ที่ 5 ด้านการสร้างการเติบโตบนคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมยังเป็นนโยบายในการขับเคลื่อนและประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้มาตรการและแนวทางการแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 และผลการดำเนินงานประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้แก่ประชาชนในเรื่องของปัญหาหมอกควันที่ส่งผลต่อพื้นที่และสุขภาพของพี่น้องเกษตรกรโดยสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมได้ดำเนินโครงการเฝ้าระวังการเผาซากพืชวัชพืชและวัสดุทางการเกษตรในเขตปฏิรูปที่ดินโดยใช้งบประมาณกว่า 7 ล้านบาทมีพื้นที่เป้าหมายรวม 44 จังหวัดรวมพื้นที่ทางการเกษตร 10,000 ไร่จำนวนเกษตรกร 1,000 รายแบ่งเป็นพื้นที่ที่ได้รับการส่งเสริมและเฝ้าระวังให้มีการเผาแล้วจำนวน 3,900 ไร่เกษตรกรได้รับการพัฒนาองค์ความรู้รวม 575 รายซึ่งงานดำเนินการรณรงค์ลดการเผาในพื้นที่เกษตรกรรมนี้เพื่อสร้างความมั่นคงในพื้นที่เขตปฏิรูปที่ดินในระยะยาวต่อไปค่ะ
และสำหรับเรื่องราวสุดท้ายที่เรานำมาฝากทุกท่านในวันนี้นะครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมประมงครับได้มีการจัดงานปลานิลของพ่อหล่อเลี้ยงชีวีครับเพื่อรำลึกถึงโอกาสครบรอบการพระราชทานปลานิลของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่มีต่อวงการประมงไทยครับซึ่งด้วยวันที่ 17 มีนาคม 2509 นะครับพระองค์ได้พระราชทานปลานิลจำนวน 10,000 ตัวจากบ่อจิตรลดาให้แก่กรมประมงครับเพื่อนำไปให้สถานีประมงจังหวัดต่างๆเพื่อเพาะเลี้ยงขยายพันธุ์แจกจ่ายให้ประชาชนนำไปเลี้ยงครับเพื่อเป็นแหล่งอาหารโปรตีนที่ดีสำหรับการบริโภคนะครับโดยในปัจจุบันครับสามารถพบปลานิลได้ในแหล่งน้ำทุกภาคของประเทศไทยครับแม้แต่ในพื้นที่ชนบทและถิ่นทุรกันดารครับก็ยังพบว่ามีการเพาะเลี้ยงปลานิลอย่างแพร่หลายด้วยพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนั้นครับส่งผลให้ปลานิลนั้นเป็นที่รู้จักไปทั่วซึ่งประชาชนทั่วประเทศก็ได้รับประโยชน์มากมายครับไม่ว่าจะใช้เป็นอาหารใช้เพาะเลี้ยงเพื่อการค้าใช้ในการวิจัยและทดลองศึกษาชีววิทยาของปลาครับและเป็นปลาอีกหนึ่งชนิดนะครับที่กรมประมงนั้นส่งเสริมให้เกษตรกรเพาะเลี้ยงเป็นจำนวนมากสมดังพระราชประสงค์ครับที่ต้องการให้พสกนิกรมีแหล่งอาหารโปรตีนอย่างทั่วถึงไม่ขาดแคลนอีกทั้งปลานิลยังเป็นสัตว์น้ำเศรษฐกิจที่สำคัญครับโดยในปีที่ผ่านมานะครับมีมูลค่าการส่งออกปลานิลของประเทศไทยมากถึง 8,000 ตันคิดเป็นมูลค่ามากกว่า 500 ล้านบาทครับ
ดังนั้นกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมประมงจึงได้จัดงานปลานิลของพ่อหล่อเลี้ยงชีวีขึ้นเพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณต่อการประมงไทยในด้านต่างๆทำให้ประชาชนมีแหล่งอาหารโปรตีนตามพระประสงค์สร้างอาชีพและสร้างรายได้แก่เกษตรกรรวมทั้งเผยแพร่ความสำเร็จของการส่งเสริมการผลิตการแปรรูปสินค้าประมงการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจนนำไปสู่การสร้างธุรกิจที่สร้างรายได้ให้กับประเทศและทั้งหมดนี้คือข่าวสารความเคลื่อนไหวในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาช่วงนี้พักกันสักครู่พบกันในช่วงหน้าเกษตรอินไซต์ค่ะ
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ภายใต้แนวคิดการพัฒนาทั้งระบบแบบยั่งยืน มุ่งส่งเสริมให้เกษตรกรมีความเข้มแข็ง มีรายได้เพิ่มขึ้น พัฒนาทักษะการใช้เทคโนโลยี เพิ่มประสิทธิภาพการผลิต ยกระดับมูลค่าสินค้าเกษตร เพื่ออนาคตที่ดีขึ้นของเกษตรกรไทยอย่างยั่งยืน
ถ้าผักพื้นบ้านจะโกอินเตอร์
ผมเชื่อนะ ผักพื้นบ้านไทยจะไปนอกได้
ผักอย่างนี้กำนันกำ5 บาทก็ขายไม่ได้แล้ว
แต่ไม่ได้หมายความว่าเป็นไปไม่ได้
ไปด้วยกันไหม ก็มีเจ้าหน้าที่เกษตรมาสอนทำน้ำหมักชีวภาพ ดูแลทุกขั้นตอนจนได้รับรองมาตรฐาน GAP ทุกวันนี้เหรอผักพื้นบ้านของเรานู่นส่งออกยุโรปโกอินเตอร์ไปแล้ว
ยังมีอีกหลายเรื่องที่เราทำให้กับเพื่อนเกษตรกร เราจะเดิน กระทรวงเกษตรและสหกรณ์
กลับมาต่อกันในช่วงของเกษตรอินไซต์ครับคุณผู้ฟังครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มีการรณรงค์การใช้เทคโนโลยีนะครับเพื่อลดต้นทุนการผลิตข้าวผ่านโครงการสนับสนุนลดต้นทุนการผลิตด้านการเกษตรสำหรับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวครับเพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายตลาดนำการผลิตและให้เกษตรกรนั้นสามารถผลิตข้าวได้ตามปริมาณที่กำหนดสร้างความเข้มแข็งในการสร้างรายได้ให้กับประเทศครับสำหรับรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปรับฟังจากดร.เฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมๆกันครับ
การใช้เทคโนโลยีมาในการที่จะลดต้นทุนการผลิต และก็เพิ่มผลผลิตให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนา คือคำตอบที่สามารถทำให้พี่น้องเกษตรกรชาวนา มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นได้ และก็บวกกับยุทธศาสตร์ของกระทรวงเกษตรก็คือ การใช้การตลาดนำการผลิต นี่คือสิ่งที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์กำลังทำงานอยู่ วันนี้นะครับภายใต้แนวนโยบายของกระทรวงเกษตรเนี่ยผมได้คุยกับผู้บริหารกระทรวงเกษตร และเรามีความเห็นตรงกันว่า ถ้าเราทำให้เกษตรกรเราเข้มแข็งมั่นคงมั่งคั่ง มีเงินในกระเป๋า ประเทศชาติเข้มแข็งด้วย เพราะฉะนั้นแนวนโยบายของกระทรวงเกษตรในวันนี้นะครับ จึงต้องการสร้างความเข้มแข็งให้กับพี่น้องเกษตรกร โดยเฉพาะยิ่งพี่น้องเกษตรกรชาวนาจริง ๆ ผมสั่งให้ปรับระบบการขึ้นทะเบียนของกลุ่มพี่น้องเกษตรกรชาวนา คนทำนาต้องได้เงินอุดหนุนจากรัฐบาล เพราะฉะนั้นกระบวนการในการขึ้นทะเบียนจึงมีความสำคัญเป็นอย่างมากเพราะฉะนั้นนี่คืออีกสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องทำควบคู่กันไป เพราะฉะนั้นมาตรการหลังจากนี้นะครับ ไม่ใช่เพียงแต่ว่าเราจะมาดูในส่วนของเทคโนโลยี การลดต้นทุนเพียงอย่างเดียว การวิจัยการพัฒนาสายพันธุ์ข้าว คือสิ่งที่มีความจำเป็นอย่างสูงสุด ถ้าอยากจะยกระดับเกษตรกรชาวนาของเรา วันนี้ผมดูแล้วนครปฐมปลูกข้าวเฉลี่ยประมาณ 700 กว่ากิโลต่อไร่ วันนี้ถ้าเป็นสมัยเมื่อ 10 ปีก่อน ถือว่าประสบความสำเร็จ แต่วันนี้เรามีคู่แข่งทั้งโลก เราต้องวิจัยพันธุ์ข้าวพัฒนาสายพันธุ์ข้าวให้เพิ่มปริมาณต่อไร่เนี่ยไปยัน 2 ตัน 2,000 กิโล นั่นคือเป้าหมายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นี่คือสิ่งที่เราตั้งใจจะทำวันนี้นะครับ ผมเรียนพี่น้องที่เคารพทุกท่านเลยนะครับว่ากระทรวงเกษตรมุ่งมั่นเดินไปข้างหน้า ท่านมีปัญหา ท่านคุยกับข้าราชการท่านมีปัญหาท่านคุยกับตัวแทนของท่านไม่ว่าในระดับตั้งแต่จังหวัดผู้ว่าราชการจังหวัดก็คือหัวหน้าข้าราชการส่วนภูมิภาคกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีข้าราชการลงไปหาท่านยันกระทั่งเกษตรตำบลที่จะเข้ามาช่วยในการแนะนำในการแก้ไขปัญหาถ้าอยากจะทำให้เกษตรกรรมดีขึ้นต้องมาช่วยกันครับต้องจับมือกันครับจับมือกันทำงาน และผมยืนยันกับพี่น้องเกษตรกรเลยครับว่ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์ยืนเคียงข้างทุกท่านเอาผมลืมไปอีกนิดนะครับมีศูนย์บลูเฮาส์มาด้วยฮะซึ่งเป็นศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ทั้งหมดเลยครับท่านสามารถร้องทุกข์มีปัญหาภาคการเกษตรมีปัญหาสินค้ามีปัญหาเรื่องโรคระบาดท่านประสานได้ทั้งหมดแหละครับ นี่ก็คือสิ่งที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ดำเนินการอยู่ในขณะนี้นะครับเพื่อเป็นการหลักประกันและสร้างความมั่นใจให้กับทุกท่านขอให้ท่านเชื่อมั่นนะครับว่ากระทรวงเกษตรจะยืนอยู่เคียงข้างทุกท่านจนกระทั่งท่านสามารถยืนได้ด้วยตัวเองครับผม
คุณผู้ฟังครับจากการที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้จัดงานการถ่ายทอดเทคโนโลยีลดต้นทุนการผลิตข้าวในพื้นที่จังหวัดนครปฐมขึ้นนะครับก็เพื่อสนับสนุนให้เกษตรกรนั้นรวมกลุ่มกันเป็นแปลงใหญ่ครับสามารถควบคุมผลผลิตและราคาได้อย่างมีประสิทธิภาพผ่านโครงการระบบส่งเสริมเกษตรแบบแปลงใหญ่ครับซึ่งเป็นโครงการที่สร้างประโยชน์โดยตรงแก่เกษตรกรครับสามารถวางแผนการดำเนินงานอย่างเป็นระบบช่วยลดต้นทุนการผลิตเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตทำให้ผลผลิตนั้นได้คุณภาพเป็นที่ต้องการของตลาดครับรวมไปถึงผลักดันการแปรรูปสู่เกษตรมูลค่าสูงและการใช้ตลาดสมัยใหม่ครับเพื่อสร้างความเข้มแข็งสร้างอำนาจต่อรองราคาครับให้เกษตรกรนั้นมีโอกาสในการขยายตลาดไปสู่ช่องทางอื่นๆได้มากขึ้นครับอีกทั้งยังเป็นการกระตุ้นแรงจูงใจให้กับสมาชิกของกลุ่มนาแปลงใหญ่ครับได้รับรู้และเข้าใจในการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ครับเพื่อนำมาลดต้นทุนการผลิตข้าวที่เหมาะสมสร้างโอกาสในการเพิ่มปริมาณและคุณภาพของข้าวให้ดีและมีปริมาณที่เพียงพอต่อการบริโภครวมไปถึงการส่งออกไปจำหน่ายยังตลาดโลกอีกด้วยนะครับสำหรับช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะครับกลับมาต่อช่วงหน้ากับสารพันสาระอีกสักครู่เดียวครับ
เกษตรกรคือหัวใจของประเทศไทย กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จึงมุ่งมั่นพัฒนาภาคการเกษตรไทยภายใต้แผนการขับเคลื่อนให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี โดยมุ่งหวังให้เกษตรกรมีความมั่นคง ภาคการเกษตรมั่งคั่ง ทรัพยากรการเกษตรยั่งยืนตลอดไป
ตูมตามเข้าสอบพร้อมโพยมาโนชชูใจวิไลไพศาลเห็นแต่นิ่ง เงียบ เฉย ถ้าเรามีผู้กล้าล่ะ
ครูครับ ตูมตามโกงข้อสอบครับ
คนที่ไม่ยอมเห็นการโกงก็จะเพิ่มขึ้น
ใช่ใช่ขี้โกงอะ
เพิ่มขึ้น
นิสัยอะ
เพิ่มขึ้น
แบบเนี้ย ครูไม่ยอม
ไม่ยอม ไม่ทน ไม่เฉย รวมพลังคนไทย ไม่โกง
กลับมาต่อกันในช่วงสุดท้ายของรายการกับช่วงสารพันสาระค่ะ คุณผู้ฟังคะปลานิลเป็นปลาน้ำจืดที่มีการเลี้ยงกันอย่างแพร่หลายในประเทศไทย โดยในพื้นที่ที่เลี้ยงต้องมีปริมาณน้ำที่เพียงพอค่ะ นอกจากเรื่องน้ำที่สำคัญแล้ว การเลือกหาลูกพันธุ์ก็มีความสำคัญเช่นเดียวกันค่ะ ถ้าเลือกลูกพันธุ์ปลาที่ดีมีคุณภาพมาเลี้ยง ควบคู่กับน้ำที่ดี อาหารดี การจัดการดี ก็จะช่วยเสริมให้ปลาเจริญเติบโต เป็นปลาที่มีมาตรฐานสามารถจำหน่ายได้ตามมาตรฐานไปด้วย สำหรับวันนี้รายการของเราขอนำเสนอการเลี้ยงปลานิลแบบลดต้นทุนมาฝากคุณผู้ฟังกันค่ะ
ใช่ครับคุณผู้ฟังครับปัจจุบันนะครับการทำประมงหรืออาชีพเลี้ยงสัตว์น้ำนั้นสามารถทำเป็นอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ให้มากขึ้นได้นะครับเพราะว่าไม่ต้องการการดูแลตลอดทั้งวันโดยผู้เลี้ยงครับสามารถทำอาชีพหลักอย่างอื่นพร้อมกันไปด้วยครับอย่างเช่นเกษตรกรตัวอย่างที่เรานำมาฝากคุณผู้ฟังกันในวันนี้ครับคือคุณอมฤตสำรวยเกษตรกรในจังหวัดฉะเชิงเทราครับที่ได้ยึดการเลี้ยงปลานิลในบ่อดินเป็นอาชีพเสริมนะครับพร้อมทั้งมีการเลี้ยงแบบลดต้นทุนทำให้เกิดรายได้ที่เป็นผลกำไรมากขึ้นจากการเลี้ยงปลานิลรูปแบบเดิมๆครับทำให้ประสบความสำเร็จด้วยเกษตรกรท่านนี้นะครับมีวิธีการเลี้ยงที่หลากหลายซึ่งเริ่มต้นจากการสานต่อการเลี้ยงจากคุณพ่อครับที่ได้เพาะเลี้ยงมาอย่างยาวนานเมื่อตนเองเรียนจบจึงพัฒนาการเลี้ยงครับโดยเริ่มจากการศึกษาปลานิลจากครอบครัวก่อนพร้อมทั้งการปรับสูตรการเลี้ยงสังเกตจากวิธีการเลี้ยงทำให้การเลี้ยงนั้นมีการประหยัดต้นทุนมากขึ้นส่งผลให้เกิดกำไรที่มากขึ้นตามไปด้วยครับ
สำหรับการเลี้ยงนั้นต้องเริ่มจากการหาแหล่งซื้อลูกพันธุ์ปลานิลมาเลี้ยงภายในบ่อก่อน หาซื้อได้จากแหล่งผลิตที่น่าเชื่อถือมาเลี้ยงค่ะ โดยในขั้นตอนแรกจะนำลูกปลานิลไซส์ใบมะขามมาอนุบาลในบ่อดินก่อน จากนั้นเตรียมบ่อสำหรับเลี้ยงให้มีความพร้อม โดยถ้าเห็นว่าพื้นบ่อมีความสกปรกก็ให้ทำการวิทน้ำออกให้แห้งเสียก่อน จากนั้นทำการตากบ่อทิ้งไว้ประมาณ 2-3 วัน แล้วใส่น้ำเข้าไปในบ่อเลี้ยงทันที ลูกปลานิลที่ผ่านการอนุบาลนั้นจะเลี้ยงในบ่อประมาณ 4-6 เดือน อัตราส่วนที่ปล่อยอนุบาลอยู่ที่ 10,000 ตัวต่อไร่ โดยอาหารที่ให้กินในระยะอนุบาลจะเป็นอาหารหมูที่มีเปอร์เซ็นต์โปรตีนอยู่ที่ 12 ให้กินวันละ 1 กิโลกรัมวันละ 1 มื้อจนครบ 4 เดือน ลูกปลานิลที่อนุบาลก็จะมีน้ำหนักอยู่ที่ 6-7 ตัวต่อกิโลกรัม จากนั้นให้นำปลานิลที่อนุบาลจนครบแล้วมาปล่อยในบ่อเลี้ยงที่เราเตรียมไว้ในอัตราส่วน 800-1,200 ตัวต่อไร่ค่ะ
ใช่ครับสำหรับระยะต่อมานะครับก็จะเป็นระยะที่เลี้ยงเพื่อสร้างเป็นปลาเนื้อนะครับก็จะเลี้ยงด้วยอาหารหมูที่มีเปอร์เซ็นต์โปรตีนอยู่ที่ 12 เช่นเคยครับวันละ 1 กิโลกรัมเช่นกันและเมื่อเลี้ยงไปได้สักระยะครับเวลาที่เราเดินผ่านบ่อให้สังเกตปลาภายในบ่อนะครับก็จะเห็นว่าปลานั้นว่ายตามเราอยู่ตลอดครับช่วงนี้ก็จะทำให้รู้ว่าต้องเปลี่ยนอาหารทันทีครับเป็นอาหารปลาดุกที่มีเปอร์เซ็นต์โปรตีนอยู่ที่ประมาณ 25 ครับให้กินวันละ 5 กิโลกรัมต่อปลาขนาด 1 ไร่นะครับหรือประมาณ 800-1,200 ตัวครับนอกจากนี้ครับยังมีการตีน้ำภายในบ่อเพิ่มเติมเพื่อเพิ่มออกซิเจนให้กับปลาอีกด้วยครับโดยใช้วิธีการตีน้ำเข้าหาที่แคบไปยังบริเวณพื้นที่ให้อาหารครับเพราะว่าในช่วงเช้าปลาจะมาว่ายอยู่บริเวณผิวพื้นที่ให้อาหารก็จะทำให้ปลานิลนั้นได้รับออกซิเจนจากการตีน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพครับสำหรับการป้องกันโรคต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นภายในบ่อจะดูตามอาการที่เกิดขึ้นครับหากไม่ร้ายแรงครับก็จะผสมจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์ให้กับอาหารให้ปลากินครับแต่หากมีการจัดการสภาพแวดล้อมภายในบ่อได้ดีครับปลานิลที่เลี้ยงมักจะไม่เกิดโรคร้ายแรงจนทำให้เกิดความเสียหายนะครับซึ่งปลานิลที่เลี้ยงเป็นปลาเนื้อครับจะใช้เวลาเลี้ยงอยู่ที่ประมาณ4เดือนนะครับปลานิลจะมีไซส์อยู่ที่ประมาณ 1.3 กิโลกรัมต่อตัวโดยปลานิลที่ปล่อยตั้งแต่ระยะอนุบาลจนถึงเป็นปลาเนื้อครับจะใช้ระยะเวลาเลี้ยงทั้งหมดประมาณ 7-8 เดือนนะครับขนาดบ่อ1ไร่ปล่อยปลาเลี้ยงอยู่ที่ 800-1,200 ตัวน้ำหนักรวมของปลาก็จะอยู่ที่ประมาณ1ตันครับ
ปลานิลเป็นปลาที่กินอาหารได้ทุกชนิดโดยเฉพาะอาหารธรรมชาติที่อยู่ในบ่อเช่นไรน้ำตะไคร่น้ำตัวอ่อนของแมลงและสัตว์เล็กๆที่อยู่ภายในบ่อปลานิลเป็นปลาที่เลี้ยงง่ายโตไวแต่การให้อาหารควรคำนึงถึงปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการของปลาเพราะหากให้อาหารมากจนเกินไปปลาจะกินไม่หมดเสียค่าอาหารไปโดยเปล่าประโยชน์และอาจทำให้น้ำเน่าเสียเป็นอันตรายต่อปลาปัจจุบันหากกล่าวถึงวิธีการเลี้ยงปลานิลของเกษตรกรส่วนใหญ่มักนิยมเลี้ยงกันด้วยอาหารสำเร็จรูปเนื่องจากมีคุณค่าทางอาหารครบถ้วนเหมาะสำหรับการเจริญเติบโตแต่เนื่องจากปัญหาในเรื่องของราคาที่สูงขึ้นทำให้เกษตรกรต้องแบกต้นทุนการผลิตที่สูงตามไปด้วยจึงให้หาเทคนิคสูตรอาหารปลานิลเร่งเนื้อลดกลิ่นคาวเพื่อเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่จะช่วยเกษตรกรในการลดต้นทุนในการผลิตที่นับวันจะสูงขึ้นเรื่อยๆโดยวัตถุดิบที่ใช้ก็มีดังต่อไปนี้ปลาป่น5กิโลกรัมหมูป่น10กิโลกรัมกากน้ำตาล15กิโลกรัมกากงา7กิโลกรัมกากน้ำมัน15ลิตรรำละเอียด48กิโลกรัมสำหรับวิธีการทำเริ่มจากนำปลาป่นหมูป่นกากมะพร้าวกากงารำละเอียดที่เตรียมไว้ทั้งหมดมาคลุกเคล้าให้เข้ากันจากนั้นเทกากน้ำมันลงไปเพื่อคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกครั้งปั่นเป็นก้อนกลมๆเพียงเท่านี้เราก็จะได้อาหารปลาสูตรลดต้นทุนแล้วโดยการให้ควรนำอาหารไปวางหรือหว่านตามมุมบ่อเพื่อง่ายต่อการกินอาหารของปลาค่ะ
ใช่ครับอีกหนึ่งวิธีครับเป็นการเลี้ยงปลานิลโดยใช้ปุ๋ยชีวภาพครับลักษณะก็จะเช่นเดียวกันกับการเลี้ยงทุกรูปแบบครับคือเกษตรกรจะต้องทำการเตรียมบ่อโดยตากบ่อให้แห้งครับใส่ปูนขาวลงไปบ่อที่มีขนาดประมาณ2งานจะใช้ปูนขาวอยู่ที่ประมาณ20กิโลกรัมและมูลวัว50กิโลกรัมนะครับจากนั้นใส่น้ำจนเต็มบ่อทิ้งไว้15วันครับแล้วปล่อยลูกพันธุ์ปลานิลลงไปปริมาณ 2,500 ตัวนะครับและให้ลำละเอียดควบคู่ไปกับอาหารเมื่อเลี้ยงได้ประมาณ1เดือนครึ่งครับให้ใส่ฟางข้าวหมักกับมูลวัวลงในบ่อทุกๆ2สัปดาห์ครับเลี้ยงต่อไปอีกประมาณ10เดือนครับก็จะสามารถจับปลาขึ้นมาจำหน่ายได้แล้วครับแต่สำหรับเกษตรกรท่านใดที่ไม่สามารถทำการตากบ่อได้เนื่องจากบ่อมีความลึกมากนะครับประมาณ 3-5 เมตรจึงทำได้เพียงแค่การกำจัดวัชพืชบนคันดินหรือพื้นบ่อครับให้ใช้ปูนขาวปรับสภาพดินและน้ำและทำคอกปุ๋ยหมักบริเวณขอบบ่อโดยใช้เศษหญ้าเศษพืชหรือมูลสัตว์ใส่ลงไปในบ่อเลี้ยงครับใส่น้ำหมักชีวภาพลงไปโดยสูตรน้ำหมักชีวภาพที่นิยมทำกันก็นำมาจากผักผลไม้ต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นมะม่วงกล้วยฟักตะไคร้หั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับใส่ลงไปในถังหมักขนาดประมาณ200ลิตรปริมาณ2ใน3ของถังหมักครับแล้วใส่น้ำตาลทรายแดงลงไป2กิโลกรัมคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันครับหมักทิ้งไว้เป็นเวลา3เดือนจึงนำน้ำหมักนั้นมาใช้ครับซึ่งน้ำหมักชีวภาพดังกล่าวครับเกษตรกรมักจะนำมาใช้ในกรณีที่คุณภาพน้ำนั้นเริ่มจะไม่ดีนะครับก็จะนำมาเทใส่ในบ่อบำบัดเพื่อให้ปริมาณน้ำนั้นมีคุณภาพที่ดีขึ้นโดยใช้ปริมาณผลผลิตเฉลี่ยอยู่ที่72กิโลกรัมต่อบ่อครับ
และนี่ก็คือแนวทางการเลี้ยงปลานิลแบบลดต้นทุนที่เกษตรกรสามารถปรับใช้และปรับเปลี่ยนจากวิธีเดิมๆที่ทำอยู่ค่ะ ซึ่งจะช่วยประหยัดต้นทุนทำให้ผลผลิตมีคุณภาพได้ปริมาณที่มาก และเป็นที่ต้องการของตลาดอีกด้วยค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือสาระดีๆที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ
ใช่ครับและถ้าหากคุณผู้ฟังท่านใดนะครับต้องการที่จะแนะนำสาระดีๆหรือต้องการติชมรายการนะครับก็สามารถติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ครับ 022812505 หรือติดต่อผ่านอีเมลครับ moacpr@gmail.com และนอกจากนี้ทุกๆท่านยังสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวต่างๆนะครับของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ผ่านทางเว็บไซต์ครับ www.moac.go.th ครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านค่ะที่ติดตามรับฟังเราทั้งสองคนมาโดยตลอดค่ะ
ครับ
พบกันใหม่ทุกวันศุกร์ในเวลาเดียวกันนี้ ตอนนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ